จันจิปาดตามจีบมาริโอก่อน รับคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่แป๊บๆ8 ปีละ ดาราสาวจันจิ จันจิราขอแก้ข่าวลือที่ว่าเป็นฝ่ายตามจีบแฟนหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อก่อนว่าไม่ใช่เรื่องจริง ยอมรับว่าตอนนั้นถูกใจมาริโอและเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ใกล้ชิดฝ่ายชายนิดนึง แต่ก็คิดเสมอว่าคงเป็นไปไม่ได้ด้วยความที่แฟนหนุ่มเป็นซุปตาร์คนดัง งงเหมือนกันไปไปมามาตอนนี้คบกันมา 8 ปีแล้ว เคยถามโออยู่ว่าชอบตนตรงไหน ฝ่ายชายบอกชอบที่ความหมวย ซึ่งจันจิออกปากว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ก็ไม่ง่าย ต้องผ่านสารพัดแรงแอนตี้เยอะเหมือนกัน ส่วนผลงานละครล่าสุดของแฟนหนุ่มอย่างคือเธอที่เลิฟซีนกับนางเอกในเรื่องอย่างยาย่าเยอะ จนหนุ่มโอบอกทำให้ไม่กล้าต่อบทด้วย จันจิบอกจริงๆไม่มีปัญหาเลย มองว่าถูกแล้วที่ฉากเลิฟซีนเขาไม่ต่อบทกับเรา เพราะมันก็ต้องเป็น feeling ตอนนั้นกับคู่แสดงจริง ยืนยันไร้ปัญหาเรื่องฉากเลิฟซีน ตอนนั่งดูฉากเลิฟซีนตนยังรู้สึกชอบและอินไปด้วย ทุกวันนี้เรียกว่าเป็นแฟนตัวยง ถ้าตอนไหนพลาดต้องรีบไปหาดูย้อนหลัง